สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ปางจะพามาบำรุงต้นแก้วสารพัดนึกนะคะ นี่ค่ะ ใบใหญ่ ใบมันเงาเลยนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ ก็จะได้แบบนี้เลย พุ่มใหญ่กอใหญ่ด้วยค่ะ นี่ เห็นไหมคะ กอใหญ่ด้วยนะคะ ก้านแข็งแรงด้วยค่ะ ค่ะ แล้วเดี๋ยวแม่ปานจะพาไปทำปุ๋ยสูตรไหน เดี๋ยวเราไปทำพร้อมๆกันเลยค่ะ ค่ะแม่ปานก็จะใช้3อย่างนี้นะคะ น้ำซาวข้าวค่ะ แล้วก็มูลไข่นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะ ที่แม่ปานจะใช้วันนี้นะคะ3อย่างค่ะ ในน้ำซาวข้าวนี้เขาก็มีวิตามินเยอะแยะมากมายเลยนะคะเพื่อนๆทำให้แตกยอดแตกใบดีนะคะทำให้ใบเขียว ลำต้นใหญ่แข็งแรงด้วยเราจะใช้รดทุกวันก็ได้นะคะ
เราจะนะคะ
ประโยชน์เขาเยอะเลยค่ะ ไม่เป็นอันตรายนะคะ ใช้รดได้ทุกวันเลยนะคะ น้ำซาวข้าวค่ะ แม่ปานจะใช้วันนี้นะคะ ต่อมาก็ฮอร์โมนไข่นะคะ วันนี้แม่ปานไม่ได้ทำให้ดูนะคะ ก็มีอยู่ในคลิปเก่าๆค่ะ คลิกดูในใต้ลิงก์ได้เลยนะคะเพื่อนๆ ก็จะมีนะคะ วิธีทำฮอร์โมนไข่ค่ะ ฮอร์โมนไข่นี้ก็ทำให้แตกยอดแตกใบดีค่ะ ทำให้ติดดอกติดผลด้วยนะคะ ใช้กับพริกมะเขือติดดอกติดผลดกด้วยนะคะนี่ค่ะ ถ้าเราใช้กับต้นไม้ไม้ดอกไม้ประดับบอนสีก็จะทำให้สีสวยนะคะ ใบใหญ่ค่ะนี่ค่ะ ฮอร์โมนไข่นะคะ ต่อมาก็จะเป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ ก็บำรุงดินนะคะ ตรึงไนโตรเจนลงสู่ดินนะคะทำให้ต้นไม้เราแข็งแรงใบใหญ่สีสวยนะคะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะค่ะ แล้วเราก็มาผสมกันเลยนะคะ แม่ปางก็จะใช้ฮอร์โมนไข่นะคะ1ช้อนโต๊ะค่ะ ก็จะใช้1ช้อนโต๊ะเลยนะคะ ใส่ไปเลยกับน้ำซาวข้าวค่ะ ต่อมาก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะ แม่ปางก็จะใช้3ช้อนค่ะ ใส่3ช้อนโต๊ะเลยนะคะ อุ้ย2ลงแรงไปหน่อยค่ะ ค่ะ แล้วเราก็มาคนส่วนผสมให้เข้ากันเลยนะคะ นำไปรดต้นแก้วสารพัดนึกเราได้เลยค่ะ ไม้มงคลบอนสี ทำให้ แตกยอดแตกใบดีนะคะ ลำต้นแข็งแรงค่ะ ใบสวยใบใหญ่ และเดี๋ยวแม่ปานก็จะเทใส่กับน้ำ5 ลิตรนะคะเพื่อนๆ ในถังนี้น้ำ5 ลิตรค่ะแม่ปานก็จะเทเลยนะคะ เทลงเลยค่ะ ค่ะก็จะได้แบบนี้นะคะ แล้วเราก็คนส่วนผสมให้เข้ากันอีกค่ะ นำไปรดต้นบอนสีของเราได้เลยค่ะ ค่ะเพื่อนๆแม่ปานก็จะมาใช้รดกับต้นแก้วสารพัดนึกของแม่ปานนะคะ พุ่มใหญ่มากเห็นไหมคะเพื่อนๆ ใบใหญ่สีสวยลายเข้มเลยค่ะนี่ค่ะ สีสวยด้วยนะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆกอใหญ่ด้วยค่ะ แม่ปานก็จะใช้รดเลยนะคะ1ถ้วยเลยนะคะ รดเลย ค่ะกระถางนี้เช่นกันค่ะเห็นไหมคะเพื่อนๆ ใช้รดเลยค่ะ1ถ้วยเลยนะคะ ให้แตกยอดแตกใบดีทำให้ใบใหญ่สีสวยด้วยค่ะ ค่ะเพื่อนๆมาดูสหัสเดชะนะคะใบใหญ่มากเลยค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะ เท่าฝ่ามือแม่ปานเลยใหญ่ใหญ่กว่าฝ่ามือแม่ปานอีกนะคะ นี่ค่ะเห็นไหมคะ ต้นเขาก็แข็งแรงด้วยนะคะ แทงหลอดแตกหน่อออกมาเพียบเลยเห็นไหมคะ สีสวยด้วยค่ะ แล้วก็ ใช้สูตรนี้บำรุงเลยนะคะ1ถ้วยเลยค่ะ ค่ะเพื่อนๆนี่ก็นารายณ์เรืองภพนะคะเห็นไหมคะนี่ค่ะ แตกหน่อแทงหลอดออกมาเพียบเลยค่ะเห็นไหมคะเพื่อนๆใบใหญ่ด้วยค่ะนี่ก็ใบใหม่ของเขานะคะสีเขาก็จะเข้มกว่า นี่ใบเก่าเขานะคะถ้าใบใหม่ออกมาก็จะเป็นสีเข้มกว่านะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ แม่ปางก็จะใช้รดเลยนะคะสูตรนี้เลยค่ะ รดเลย1ถ้วยเลยค่ะ นี่ค่ะ น้ำซาวข้าวนี้ถ้าเรามีทุกวันเราก็ใช้รดได้ทุกวันเลยนะคะเพื่อนๆมีประโยชน์เยอะแยะมากมายเลยนะคะน้ำซาวข้าวค่ะทำให้ดินร่วนซุยแตกยอดแตกใบดีด้วยนะคะ น้ำซาวข้าวนะคะใช้ประโยชน์ได้เลยค่ะ รดได้ทุกวันเลย นี่ค่ะแต่แม่ปานถ้าทำสูตรนี้แม่ปานก็จะใช้รดอาทิตย์ละครั้งนะคะ ค่ะกระถางเล็กก็เช่นกันค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะแทงหลอดออกมา2หลอดเลยค่ะเพื่อนๆรดเลย นี่ค่ะ กำลังกัดสียังไม่เต็มใบนะคะ นี่ค่ะ ก็จะได้แบบนี้เลย ค่ะ กระถางนี้ก็จะเป็นชายชนแผลงนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ แทงหลอดออกมาเพียบเลยเห็นไหมคะ หลอดใหญ่ด้วยค่ะ แม่ปานใช้รดเลยค่ะ หนึ่งถ้วยเลยนะคะ ค่ะ เราจะใช้รดกับไม้มงคลของเราได้เลยนะคะ แล้วก็รดเลยค่ะหนึ่งถ้วยเลยค่ะ รดเลย กระถางนี้ด้วยนะคะ รดทุกกระถางเลยนะคะเพื่อนๆ กระถางละหนึ่งถ้วยรดเลยค่ะ ใช้ได้หมดนะคะเพื่อนๆ สูตรนี้ ค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้แม่ปานก็ขอจบลงเพียงแค่นี้นะคะ คลิปหน้าแล้วเจอกันใหม่ค่ะ ก่อนจากกันวันนี้แม่ปานก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามแม่ผักบุ้ง Channel ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ใบใหญ่มากสะอาดเดชาค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะ